พี่น้องครับคลิปนี้ผมจะมาทำเกี่ยวกับการวางกรวยในห้องเผาไหม้หรือห้องรังเพลิงนะครับโดยวางสองกรวยนะครับเพื่อนๆครับน้องๆสมาชิกถามมานะครับอยากจะให้ผมทำคลิปนี้นะครับคลิปที่เราจะวางกรวยสองกรวยนะครับ ผมจะมาอธิบายให้เพื่อนๆสมาชิกได้เข้าใจนะครับว่าวิธีการวางกรวยสองกรวยในห้องเผาไหม้ในหรือว่าหรือว่าหรือว่าท่อรังเพลิงนะครับใช้ กับขนาดท่อรังเพลิงยาวเท่าไหร่นะครับยาวเท่าไหร่บ้างนะครับแล้วก็วิธีทำกรวยหน้ากับกรวยหลังนะครับทำแบบไหนนะครับ รูปิดรูระยะรูรูเท่าไหร่นะครับระยะการวางกรวยวางเท่าไหร่นะครับนะวันนี้ผมจะมีคำตอบให้กับผู้สมาชิกครับทั้งแบบเจาะและก็แบบไม่เจาะท่อรังเพลิงหรือว่าห้องเผาไหม้นะครับเพื่อนสมาชิกครับไปดูครับ สวัสดีครับสมาชิก Pvcgas ทุกท่านครับมาเจอกับผมอีกแล้วครับในช่องบาโจเก้าหนึ่งเก้าสาม DIY Pvcgas นะครับเพิ่มที่ครับตามหัวคลิปที่ผมจั่วไปนะครับน้องๆมือใหม่นะครับขอมานะครับเพราะว่า น้องๆนะครับไม่เคยเห็นว่าผมทำเกี่ยวกับท่อรังเพลิงหรือว่าห้องเผาไหม้ที่วางสองกรวยเลยนะครับเพิ่มที่ครับก็ที่ผ่านมาน้องๆสมาชิกก็จะถามมาเรื่อยนะครับวิธีวางวางยังไงนะครับวันนี้ผมจะ อธิบายให้เข้าใจนะครับว่านะครับวิธีการวางกรวยนะครับกรวยสอง กรวยสองกรวยในห้องเผาไหม้นะครับทั้งแบบเจาะและก็แบบไม่เจาะนะครับเราใช้ความยาวของท่อรังเพลิงยาวเท่าไหร่บ้างนะครับแล้วก็ รูกรวยนะครับกรวยที่หนึ่งกับกรวยที่สองครับห้องหนึ่งห้องสองครับรูกรวยขนาดเท่าไหร่นะครับผู้สมาชิกครับวันนี้ผมจะอธิบายสองแบบนะครับทั้งแบบที่ใช้กับ กรวยลูกข่างแล้วก็แบบกรวยตูดสั้นหรือว่ากรวยตูดยาวที่สมาชิกที่ใช้กันเยอะนะครับแล้วก็ช่วงหลังก็มาเป็นกรวยลูกข่างผมจะอธิบายทั้งแบบสองกรวยให้กับเพื่อนๆได้สมาชิกได้เข้าใจนะครับพูดติดๆขัดๆนะครับ ก็ ผมจะมาพูดถึงครับการทำกรวยก่อนนะครับกรวยตูดสั้นกรวยตูดยาวก็ไม่ต้องไม่ต้องพูดถึงแล้วนะครับเพราะว่าผมเคยทำไปแล้วนะครับแล้วก็กรวยลูกข่างก็ผมก็ทำไปแล้วแต่ว่าวันนี้ผมจะอธิบายการทำกรวยหน้านะครับกรวยหลังก็เหมือนเดิมครับก็ใช้กรวยลูกข่างเหมือนเดิมใช้สี่หุนนะครับใช้สามหุนรูสามหุนสำหรับห้องที่สองนะครับเพิ่มที่ครับก็จะเป็นลักษณะนี้สำหรับตัวกรวยลูกข่างครับอันนี้ด้านหน้านะครับแล้วก็ด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นสามหุนนะครับห้องที่สองนะครับเพิ่มที่ครับแล้วก็กรวยแรกครับกรวยแรกกรวยหน้านะครับรูเราจะใช้ยังไงก็ใช้แบบกรวยลูกข่างเหมือนกันนะครับเพิ่มที่ครับก็จะเป็นรูสี่หุนนะครับเพิ่มที่ครับก็จะเป็นลักษณะนี้อันนี้ด้านหน้ากรวยครับอันนี้ท้ายกรวย สำหรับห้องแรกนะครับเราจะใช้สี่หุนห้องที่สองเราจะใช้สามหุนนะครับนะเพื่อนๆสมาชิกคงเข้าใจครับกรวยที่หนึ่งกับกรวยที่สองถ้าท่านถ้าท่านสมาชิกไม่ใช้กรวยลูกข่างก็ได้ครับจะใช้กรวยตูดสั้นหรือกรวยตูดยาวก็ได้นะครับก็เหมือนกันครับ ก็ กรวยแรกครับก็ใช้สี่หุนนะครับกรวยที่สองก็ใช้สามหุนเหมือนกันนะครับเพื่อนๆที่กับว่า ไม่ว่าจะเป็นกรวยลูกข่างหรือว่ากรวยตูดสั้นกรวยตูดยาวครับอยู่ที่เพื่อนๆสมาชิกจะเลือกใช้นะครับนะแล้วข้อสำคัญที่สุดนะครับนะในการทำห้องเผาไหม้หรือห้องรังเพลิงครับนะท่อที่เราเอามาใช้นะครับนะ ห้ามใช้ความหนาอยู่ที่ แปดจุดห้า เด็ดขาดนะครับมันจะอันตรายนะครับเพื่อนๆครับเกิดตกหล่นอย่างนี้ครับแตกร้าวพอไปใช้ครับมันจะเบิดระเบิดแตกใส่เรามันจะอันตรายที่สุดนะครับนะเราต้องเลือกใช้นะครับนะท่อ รังเพลิงหรือห้องเผาไหม้ครับความหนาอยู่ที่ สิบสามจุดห้า นะครับเพื่อนๆครับ น้อยที่สุดนะครับต้องอยู่ที่ สามจุดห้า ครับ แปดจุดห้า ห้ามใช้ครับมันจะอันตรายนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับทั้งแบบเจาะและก็แบบไม่เจาะเราต้องใช้ ความหนาอยู่ที่ สิบสามจุดห้า นะครับเพื่อนๆครับมันจะแข็งแรงและก็มันจะไม่อันตรายนะครับเพื่อนๆครับก็คงจะเข้าใจนะครับแล้วทีนี้ ในการทำห้องเผาไหม้นะครับที่เราจะใช้ยัดกรวยสองกรวยเข้าไปนะครับมันเหมาะกับท่อรังเพลิงยาวขนาดเท่าไหร่บ้างนะครับเพื่อนๆครับก็มีอยู่ทั้งหมดนะครับ พูดถึงขั้นต่ำแล้วกันนะครับเพื่อนๆครับส่วนมากเราจะใช้อยู่ที่ ระยะความยาวของห้องห้องเผาไหม้ครับหรือว่าท่อเผาไหม้ครับอยู่ที่สามสิบห้าเซนต่ำสุดนะครับแล้วก็สี่สิบเซนสี่สิบห้าเซนก็แล้วแต่แล้วแต่เพื่อนๆสมาชิกจะชอบนะครับแต่แต่ขั้นต่ำที่สุดสามสิบห้าเซนนะครับอันนี้เป็นท่อสี่สิบเซนนะครับผมจะใช้กับเป็นตัวบูพับนะครับผมจะยัดสองกรวยนะครับ อันนี้จะเป็นตัวบูพับนะครับพอเกิดว่าถ้าเกิดว่าเราไปใช้กับตัวอย่างอื่นนะครับคล้ายๆ เอ็ม สี่ พวกนี้ตัวนู้นนะครับมันจะยาวเกินไปครับทำให้มันเกะกะนะครับเพื่อนๆครับก็ ส่วนมากเราจะนิยมใช้ถ้าสี่สิบเซนก็บูพับนะครับหรือว่าถ้าเป็นแบบตัว เอ็ม สี่ แบบนู้นเราก็ต้องใช้อยู่ที่สามสิบห้าเซนหรือว่าสามสิบเซนสมาชิกถามว่านะครับสามสิบเซนวางได้หรือเปล่านะครับก็วางได้เหมือนกันครับแต่ว่าก็ก็ไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่ครับถ้าสามสิบเซน วางสองกรวยนะครับระยะกรวยของมันก็อยู่ที่สิบเซนสิบเซนสิบเซนหมดครับก็มันทำให้การวางกรวยมัน มันแคบลงนะครับนะและก็วิธีการป้อนแก๊สครับแก๊สมันก็จะน้อยกว่านะครับนะแรงที่ส่งจากห้องแรกครับห้องมันสั้นนะครับมันก็เลยไม่เหมาะเท่าไหร่ครับส่วนมากก็จะใช้อยู่ที่สามสิบห้าเซนต่ำสุดนะครับแล้วก็สี่สิบเซนสี่สิบห้าเซนก็ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆครับ วันนี้ผมจะอธิบายให้เพื่อนๆเข้าใจนะครับนะผมจะเขียนรูปคร่าวๆให้ดูนะครับนะส่วนวิธียัดกลวยนะครับนะยัดกลวยลูกข่างนะครับนะเดี๋ยวผมจะทิ้งนะครับนะคลิปไว้ตรงท้ายคลิปแล้วกันวิธีการยัดกลวยเพื่อนๆสมาชิกก็ไปดูวิธียัดกลวยท้ายคลิปแล้วกันนะครับนะวิธียัดกลวยลูกข่างยัดยังไงนะครับเพื่อนๆครับนะไปดูครับนะว่าระยะการวางกลวยนะครับนะของสามสิบห้าเซนกับสี่สิบเซนระยะกลวยวางกี่เซนบ้างไปดูครับ ครับเพื่อนสมาชิกครับก็มาดูระยะการวางกรวยแล้วกันนะครับข้างบนก็จะอยู่ที่ท่อรังเพลิงความยาวอยู่ที่สามสิบห้าเซนครับข้างล่างก็อยู่ที่สี่สิบเซนนะครับวิธีการวางกรวยนะครับอันนี้คือวาล์วหน้านะครับที่เราจะพ่นแก๊สอันนี้คือขั้ว spark ที่อยู่ด้านหน้านะครับเพื่อนสมาชิกครับวิธีวางกรวยนะครับอันดับแรกก่อนนะครับเราต้องใส่กรวยให้เสร็จเรียบร้อยก่อนก่อนจะมาใส่ขั้ว spark แล้วก็บอลวาล์วหน้าหลังนะครับเพื่อนสมาชิกครับเราต้องยัดกรวยให้เรียบร้อยเรียบร้อยก่อนนะครับ มาดูสามสิบห้าเซนนะครับสามสิบห้าเซนนะครับระยะการวางกรวยข้างหน้านะครับนะกรวยแรกครับกรวยแรกก็จะเป็น สี่หุนอย่างนี้ครับกรวยสี่หุนก็จะอยู่ห้องก็จะอยู่ ห้องแรกนะครับ นะครับเพื่อนๆครับแล้วก็กรวยสามหุนนะครับก็จะอยู่ห้องที่สองนะครับก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับนะก็ห้องแรกนะครับวางกรวยตัวแรกครับกรวยที่เป็นสี่หุนนะครับก็จะอยู่ที่ระยะที่สิบห้าเซนนะครับจุดกึ่งกลางของกรวยพอดีนะครับ กรวยแรกนะครับ อยู่ที่สิบห้าเซนนะครับแล้วต่อไปกรวยที่สองที่เป็นสามหุนนะครับก็จะอยู่ที่ระยะยี่สิบห้าเซนนะครับห่างกันอย่างละสิบเซนนะครับแล้วก็เหลืออีกสิบเซนเพื่อจะเรามาใส่ กรวยนะครับเพื่อเป็นท่อรีดนะครับเพื่อจะใส่วาล์ว วาล์วท้ายหรือว่านะครับเราจะใส่วาล์ว บอลวาล์วเลยก็ได้นะครับเพื่อนสมาชิกครับก็เป็นระยะเท่านี้นะครับสำหรับที่เราจะใช้ท่อระเบิดสามสิบห้าเซนนะครับระยะกรวยกรวยแรกครับย้ำอีกครั้งครับสิบห้าเซนนะครับกรวยที่สองห่างกันก็จะเป็นอยู่ที่สิบเซนนะครับแล้วก็ห้องที่สองระยะอัดของมันก็อยู่ที่สิบเซนนะครับเพื่อนสมาชิกครับแล้วก็มาดู สามสิบอ่าสี่สิบเซนครับท่อสี่สิบเซนนะครับห้องแรกครับก็จะอยู่ที่ยี่สิบเซนนะครับวางกรวยแรกที่เป็นสี่หุนนะครับอยู่ที่สี่สิบเซนนะครับห้องที่สองนะครับกรวยที่เป็นสามหุนนะครับก็เราจะวางอยู่ที่สามสิบเซนนะครับให้เหลือห้องที่สามนะครับ นะครับให้อยู่ที่สิบเซนติเมตรนะครับเพื่อนๆครับแล้วทีนี้ วิธีการเจาะอันนี้คือแบบที่ผมทำให้เพื่อนๆสมาชิกได้ดูครับคือคือสูตรนี้ผมจะไม่เจาะนะครับนะผมจะใช้ตรงนี้เป็นข้อต่อสามทางหกหุนอีกครั้งหนึ่งนะครับนะเพื่อต่อใส่ข้องอของผมนะครับนะก็จะได้อ่านี้จะเป็นกรวยรีดนะครับเพื่อนๆครับใช้ตัวนี้ใส่เข้าไปครับหนึ่งนิ้วลด อ่าหกอ่า ลดหกหุนนะครับแล้วก็ยัดหกหุนข้างในแล้วก็ยัดสี่หุนข้างในแล้วก็เจียเป็น paper แบบนี้เหมือนกันนะครับเพื่อเป็นกรวยรีดนะครับก่อนจะเข้าไปในห้องสามทางนะครับเพื่อที่ครับเพื่อเป็นจะเข้าเป็นข้องอเวลาเราล็อกลำกล้องนะครับเพื่อที่ครับแล้วถ้าเกิดว่านะครับเรา จะเจาะนะครับเพื่อที่ครับ ถ้าเกิดว่าเราจะเจาะนะครับเจาะแบบเจาะห้องดังเพลิงครับเราจะเจาะระยะไหนนะครับเพื่อที่ครับ นี่พูดถึงว่าถ้าเป็นกรวยลูกข่างแบบนี้นะครับนะที่เราจะเจาะนะครับนะใช้รูสามหุนนะครับถ้าเราจะแบบเจาะนะครับเราก็ให้มันอยู่กึ่งกลางในห้องในในในห้องที่สามนะครับเพื่อนพี่ครับอยู่กึ่งกลางครับนะถ้าห้องที่สามมันอยู่ระยะสิบเซนครับวัดมาห้าเซนนะครับ วัดมาห้าเซนนะครับตรงนี้มันจะเหลืออีกห้าเซนก็เป็นสิบเซน เพื่อนๆสมาชิกคงจะเห็นในรูปนะครับนะ ก็เราจะเจาะระยะที่ห้าเซนเพื่อเราใส่ข้องอนะครับ ใช้ปากกาสีน้ำเงินนะครับ เราจะเจาะระยะห้าเซนนะครับเพื่อใส่ข้องอนะครับเพื่อ ล็อกลำกล้องนะครับเพิ่มที่ครับก็คงจะเข้าใจครับก็เหมือนกันนะครับถ้าเป็น ท่อ รังเพลิงความยาวอยู่ที่สี่สิบเซนครับเราก็วัดมาที่ห้าเซนเหมือนกันนะครับ นะครับ วัดมาห้าเซนเหมือนกันแล้วก็เจาะนะครับ เจาะใส่ข้องอเข้าไปนะครับเพื่อล็อกลำครับอยู่ที่ระยะห้าเซนติเมตรนะครับเพิ่มที่ครับ แล้วทีนี้ถ้าเกิดว่านะครับเราใช้แบบกลวยตูดสั้นหรือกลวยตูดยาวนะครับโดยที่ไม่ใช้กลวยลูกข่างครับเราจะเจาะฝังยังไงครับเราจะเจาะ ตัวข้องออย่างเงี้ยเราจะเจาะยังไงครับถ้าเกิดว่า ผมจะวาดรูปไปดูครับถ้าเกิดว่าเราใช้กลวยนะครับนะ ดูนี้ครับนะถ้าเราใช้กลวย นะครับกลวยเป็นกลวยตูดสั้นหรือกลวยตูดยาวประมาณนี้นะครับ กลวยตูดสั้นหรือกลวยตูดยาวประมาณนี้นะครับวิธีเจาะกลวยนะครับเราก็ต้องเจาะตรงที่ กรอบรูกรอบรูกลวยพอดีครับกลวยมันออกมาลักษณะไหนครับเราก็ต้องเจาะให้มันตรงรูกลวยพอดีนะครับเห็นไหมครับผมจะใช้ปากกาสีแดงครับ เจาะลงมาเป็นอย่างนี้นะครับ ปากฉลามนะครับนะแล้วก็จะเป็นกลวยนะครับ เพื่อนๆสมาชิกคงเข้าใจนะครับอันนี้ก็คือกลวยแบบออกเป็นตูดสั้นหรือกลวยตูดยาวครับเราต้องเจาะ ตรงกรอบรูกลวยตูดกลวยพอดีนะครับนะ เรามันจะเจาะลักษณะอย่างนี้สำหรับเจาะที่ว่าแบบเจาะนะครับเพื่อนๆครับทั้งแบบสามสิบห้าเซนหรือว่าสี่สิบเซนหรือว่าสี่สิบห้าเซนนะครับเราก็ต้องเจาะลักษณะอย่างนี้เพื่อนๆสมาชิกคงจะเข้าใจนะครับวันนี้ผมอธิบายเข้าใจแล้วนะครับถ้าใช้แบบกลวยลูกข่างครับแบบสองห้องแบบสองกลวยนะครับสามห้องนะครับหรือว่าแบบที่เราจะใช้กลวยลูกข่างหรือว่ากลวยแบบตูดกั้นตูดตูดสั้นตูดยาวครับวันนี้ผมอธิบายให้เพื่อนๆสมาชิกได้เข้าใจแล้วนะครับ สมาชิกก็คงจะเข้าใจแล้วครับวิธียัดกลวยนะครับนะผมก็อธิบายให้เข้าใจแล้วนะครับว่ากลวยหน้านะครับนะต้องใช้ขนาดรูเท่าไหร่ระยะเท่าไหร่ครับกลวยหลังใช้ขนาดเท่าไหร่รูเท่าไหร่นะครับระยะเท่าไหร่ก็อธิบายแล้วทั้งแบบกลวยแบบที่เป็นกลวยตูดสั้นกลวยตูดยาวแล้วก็แบบที่เป็นกลวยลูกข่างนะครับนะผมก็อธิบายแล้วนะครับนะแบบเจาะและก็แบบไม่เจาะนะครับนะเจาะนะครับใช้กลวยลูกข่างเจาะรูนะครับเพื่อใส่ข้องอล็อกลำกล้องระยะเท่าไหร่ครับแล้วก็แบบที่ใช้แบบตัวตูดสั้นกับตัวตูดยาวครับเจาะใส่ข้องอเพื่อล็อกลำกล้องนะครับในระยะที่เท่าไหร่ก็อธิบายให้เข้าใจแล้วนะครับนะแล้วทีนี้นะครับนะ พอเราไปอ่า วางกรวยนะครับยัดกรวยเรียบร้อยนะครับเดินกาวร้อนเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปก็เจาะขั้ว spark นะครับเพื่อนๆครับผมก็เคยเน้นย้ำไปหลายๆครั้งแล้วนะครับวิธีนะครับวิธีการยัดกรวยครับก็ดูท้ายคลิปแล้วกันครับผมจะวางให้นะครับวิธีการยัดกรวย ลูกข่างครับยัดยังไงก็เพื่อนๆสมาชิกก็ไปดูท้ายคลิปนะครับนะแล้วก็ต่อไปนะครับนะพอเราวางกรวยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนะเราจะเจาะขั้ว spark นะครับนะมันมีระยะเท่าไหร่บ้างผมก็เคยพูดไปอีกก็เคยทำคลิปไปแล้วนะครับนะแต่ว่าวันนี้ผมมาย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับนะพอเราวางกรวยเสร็จเรียบร้อยแล้วครับนะ ถ้าเกิดว่าเราใช้บอลวาล์วนะครับนะมันมีบอลวาล์วกับวาล์วออโต้นะครับนะเราเจาะเราจะเจาะไม่เหมือนกันนะครับนะเวลาเราเจาะอ่า อ่าเจาะใส่ขั้ว spark นะครับเพื่อนๆครับถ้าเป็นบอลวาล์วนะครับนะถ้าเราใช้บอลวาล์วครับเราก็วัดลงมาที่สี่เซนนะครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆสมาชิกครับระยะที่สี่เซนติเมตรนะครับแล้วก็เจาะให้ห่างกันอยู่ที่ หนึ่งเซนครึ่งหรือหรือว่าหนึ่งเซนนะครับเจาะรูนะครับเพื่อจะยัดขั้ว spark ครับบอลวาล์วนะครับอยู่ที่สี่เซนนะครับเพื่อนๆครับแล้วถ้าเกิดว่าเราจะใช้ ใส่ตัวเกลียวในเพื่อจะใส่วาล์วออโต้ครับเราต้องวัดระยะอยู่ที่ห้าเซนมันจะยาวกว่าที่เป็นบอลวาล์วนะครับนะบอลวาล์วสี่เซนครับนะถ้าเป็นวาล์วออโต้จะใส่วาล์วออโต้ก็อยู่ที่ห้าเซนติเมตรนะครับนะทำไมห้าเซนติเมตรเพราะว่า วาล์วออโต้เวลาเรากดเข้าไปปุ๊บครับเดือยที่พ้นพุ่งออกไปแย่ออกไปครับเพื่อจะให้รูมันเปิดออกออกนะครับนะเพื่อจะให้แก๊สเข้าในห้องเผาไหม้นะครับนะมันจะยาวกว่าตัวที่เป็นบอลวาล์วนะครับเพื่อนๆสมาชิกก็คงจะเข้าใจครับนะก็พอเรายัดกรวยเรียบร้อยเจาะเรียบร้อยแล้วครับนะก็ เอาผงวีซีมาโรยโคนนะครับโคนขั้ว spark แล้วก็เดินกาวร้อนนะครับเพื่อนๆสมาชิกคงจะเข้าใจครับพอหลังจากนั้นเราก็มาใส่ ตัวบอลวาล์วหรือว่า ตัวที่เป็นเกลียวในที่จะใส่เป็นวาล์วออโต้นะครับเพื่อนๆสมาชิกครับแล้วก็ จะทำดำเนินการต่อไปก็ เพื่อนๆสมาชิกก็คงจะเข้าใจแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆสมาชิกครับก็วันนี้ผมมาฝากกับเพื่อนๆเพื่อนๆสมาชิกแล้วนะครับวิธีการวางกรวยสองกรวยนะครับในห้องเผาไหม้หรือห้องรังเพลิงครับนะ มันเหมาะกับกี่เซนบ้างครับนะสามสิบเซนก็ทำได้ครับเพื่อนๆครับแต่ว่าเขาไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่ครับส่วนมากสามสิบเซนยี่สิบห้าเซนก็จะใส่แค่กรวยเดียวครับแต่แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสมาชิกอยากจะทำลองทำสองกรวยดูก็ลองทำดูครับแต่ผมก็ไม่เคยทำนะครับสำหรับระยะที่สามสิบเซนนะครับท่อรังเพลิงสามสิบเซนกับยี่สิบห้าเซนก็ผมไม่เคยวางสองกรวยครับผมส่วนมากผมจะวางแค่กรวยเดียวนะครับเพื่อนๆครับก็วันนี้มาฝากกับเพื่อนๆสมาชิกแล้วนะครับวิธีการยัดกรวยสองกรวยนะครับนะในห้องเผาไหม้หรือห้องรังเพลิงครับเอามาฝากกับเพื่อนๆสมาชิกนะครับน้องๆที่ถามมาครับสมาชิกคนเก่าๆที่รู้แล้วก็ต้องขออภัยด้วยนะครับคลิปนี้มีประโยชน์สิบไลค์เหมือนเดิมครับท่านใดที่ดูคลิปผมแล้วยังไม่กด subscribe ก็กด subscribe และกดกระดิ่งติ๊งๆไว้ด้วยนะครับภายในเดือนนี้มีของมาแจกแน่นอนนะครับเพื่อนๆครับก็ติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับว่าผมจะมีอะไรมาฝากกับเพื่อนๆสมาชิกอีกนะครับนะก็เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ